ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ค่ะพอดีโยมอยากเรียนถามพระอาจารย์ค่ะว่าเอ่อทำไมเราจะต้องเปรียบเทียบเสื้อผ้าเป็นผ้าพันแผลด้วยคะเพื่อให้เรามองว่า กายเนี่ยมันไม่ใช่ของเราหรือว่ายังไงคะจึงจึงต้องเปรียบเทียบเหมือนผ้าพันแผล
คืออย่างนี้อาจารย์พรอ่ะปิดแต่ละปิดกล้องโอเคได้ คืออย่างนี้ว่าการที่พระองค์ทรงหรือทรงให้พิจารณาว่า ผ้าที่ห่ม ผ้านุ่งผ้าห่มทั้งหลายเหมือนผ้าพันแผล เพื่อจะได้ไม่ไปกำหนัดยินดีในกายนี้ จริงๆท่านมองให้เห็นว่ากายนี้เป็นของไม่งามเป็นอาทีนวะเป็นโทษ เพราะในกายนี้เป็นที่ไหลออกของของไม่สะอาดอยู่เนืองนิด คือตัวเสลดน้ำลายหรือของไม่สะอาดเหงื่อไคลและอุจจาระปัสสาวะที่มันไหลออก มันไหลออกตลอด จึงให้พิจารณาว่าจริงๆมันมีแผลเต็มไปหมดแผลเต็มไปหมด คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการความเป็นจริงของชีวิตก็คือกายนี้ป่วยเป็นนิจ ไม่มีเวลาใดเลยที่กายนี้จะไม่ป่วย ความเย็นและความร้อนเนี่ยอันนั้นคืออาการป่วย เดี๋ยวก็ถูกความร้อนเล่นงานความเย็นเล่นงานต้องปรับตัวเองตลอดเวลาต้องใช้เครื่องนุ่งห่มมาเป็นตัวปรับอย่างนี้เป็นต้นก็คือมาพันเอาไว้ถ้ามันเกิดร้อนก็ใช้ผ้าบางๆพันไว้ถ้าเกิดหนาวก็ใช้ผ้าหนาๆมาพันนั่นก็คือปิดแผล อุจจาระปัสสาวะทั้งหลายที่มันไหลออกมาอันนั้นก็อาการทุรนทุรายแห่งการที่โรคมันกำเริบเดี๋ยวก็ต้องกินเข้าไปพอกินเข้าไปก็ผลักออกมาทะลักออกมาอย่างนี้เป็นต้นที่ทรงแนะนำว่าผ้าจีวรเครื่องนุ่งห่มเหมือนผ้าพันแผลนั่นน่ะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าเมื่อมนสิการใส่ใจอย่างนี้แล้วจะได้ไม่อะไรอาวรณ์หรือไปมัวหมกมุ่นในกายนี้จนเกินเหตุแล้วไม่ได้มัวทำกิจอย่างอื่นเลย แล้วจะได้ไม่ต้องมามัวเปรียบเทียบว่าคนคนนั้นมีผ้าพันแผลเนื้อละเอียด เรามีผ้าพันแผลเนื้อหยาบคนคนนั้นมีภาชนะใส่กระเบื้องใส่ยากระเบื้องใส่ยารูปทรงงดงามของเราไม่งดงามของเขามีราคาแพงของเรามีราคาถูกจะได้ไม่มัวกังวลกับเรื่องนั้นตัดความกังวลในเรื่องนั้นใครจะออกแบบยังไงดีไซน์มาอย่างไรก็ใช้ได้ให้เป็นประโยชน์เถอะเมื่อเราใช้เครื่องนุ่งห่มอย่างนี้แล้วกุศลจิตเกิดอกุศลเสื่อมใช้ได้แต่ถ้าใช้เครื่องนุ่งห่มเหล่านี้แล้วมีแต่บาปราคะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นโทสะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นโมหะที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นถ้าอย่างนี้แปลว่าแย่แล้ว เครื่องนุ่งห่มนี้กลับมาเป็นปัจจัยทำให้ได้ราคะโทสะโมหะเครื่องนุ่งห่มนี้ทำให้ได้กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเครื่องนุ่งห่มนี้เลยเป็นปัจจัยทำให้บาปอกุศลกรรมลามกทั้งหลายเกิดขึ้นอันนี้เสียหายมากหรือไปไปมาๆก็พยายามอยากจะออกแบบอะไรต่างๆมัวหมกมุ่นแต่เรื่องนี้แหละแทนที่จะได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญากลับไม่ได้ว่าเราคือคนป่วย เราคือคนป่วยเหมือนคนพิการคนคนแขนด้วนขาด้วนที่นอนอยู่บนศาลาเก่าๆแล้วก็มีถ้าเป็นนักบวชให้คิดพิจารณาขนาดนั้นแหละนักบวชที่ถือภาชนะโดยเฉพาะบาตรไปขออาหารก็คือไปขอยาเขาถ้าไม่ได้ยานี้มาอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นฆราวาสเขากินกันสองมื้อสามมื้อสี่มื้อนักบวชกินมื้อเดียวการเดียว มาเถอะพอให้อัตภาพยังอยู่เป็นไปได้เท่านั้นเองยังไงก็รักษาไม่หายอาการป่วยเนี่ยอาการหิวอาการกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะเย็นร้อนยังไงก็ไม่หายเพราะกายนี้ป่วยเป็นนิจจะมัวอะไรอาวรณ์อยู่ทำไมท่านสอนอย่างนั้นเลยให้พอเป็นไปได้แล้วก็ตัดความกังวลแล้วเร่งขวนขวายเจริญสติปัฏฐานฝึกสติฝึกสัมปชัญญะฝึกความเพียรขึ้นมาจะได้ทำกิเลสให้นิพพานและจะได้ออกจากกองทุกข์ให้ทันให้ทันเนี่ยท่านสอนในลักษณะนี้เพื่อให้เห็นว่ามันมันคนป่วยจริงๆ พวกเราคือพวกป่วย และไม่ใช่ป่วยธรรมดาด้วย ป่วยเรื้อรัง และป่วยรักษาไม่หายด้วย ต้องกินทุกวันต้องให้ยาทุกวันต้องหยอดยาทุกวัน แล้วก็ต้องไปขับของเสียออกทุกวันนั่นแหละอาการป่วยมันมันมันปะทุออกมาเดี๋ยวเสลดไหลออกทางปากบ้างน้ำมูกไหลออกทางจมูกบ้างขี้ตาไหลออกจากตาบ้างขี้หูไหลออกจากหูบ้างอุจจาระปัสสาวะทะลักออกมาตลอดเหงื่อไคลก็ออกมาต้องปิดบังเขาไว้ ต้องปิดบังเขาไว้ก็พันมันก็ไว้พันแผลนี่ก็ไว้กายเป็นแบบนี้อัตภาพเป็นแบบนี้ความจริงของชีวิตเป็นแบบนี้ท่านสอนให้รู้ความจริงให้เห็นความจริงอย่างนี้ไม่ใช่เห็นแล้วเศร้าโศกเห็นแล้วให้ตื่นเต้นว่าพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงแท้ไม่แปรผัน เราจะไม่อะไรอาวรณ์ในกายนี้อีกต่อไปจะรักษาให้พอเป็นไปได้เรารู้แล้วว่าโรคที่เป็นเนี่ยรักษาไม่หายพวกโรคเรื้อรัง พวกคนป่วยเรื้อรัง เห็นยังมันป่วยจริงๆไม่ใช่ไปเมคหรือคิดขึ้นมาเองหรือปรุงแต่งเกินเหตุมันเป็นอย่างนี้อาทีนวะเห็นโทษมันจะได้เบื่อหน่ายจะได้คลายกำหนัดและจะได้วางมันได้ ต่อให้คุณดูแลตั้งแต่เกิดยันตายมันก็ไม่หายจากโรคนี้ไม่มีทางหาย ฉะนั้นที่ท่านบอกว่าถ้าต้องการอยากจะมีสัมปชัญญะระดับสูง ท่านต้องมองว่าตนเองเป็นไอ้นั่นแหละเหมือนเหมือนคนขอทานนั่นเหมือนคนป่วยอยู่นอนอยู่ศาลาเก่านั่นแหละพิการด้วยหนอนชอนไชเต็มตัวด้วยจริงๆมันเหงื่อไคลเต็มไปหมดแล้วมันก็ผลักออกมาข้างในกายเนี่ยมีหนอนเต็มไปหมดรู้ไหม หมู่หนอนเนี่ยที่พระเจ้าบอกว่ามีพยาธิแปดสิบตระกูลเนี่ยอรรถกถาขยายมาแปดหมื่นหมู่หนอนเต็มไปหมด มันชอนไชมันกินอาหารที่เราดื่มเราบริโภคเข้าไปตลอดเวลามันขับถ่ายมันใส่สืบพันธุ์กันอยู่ในนั้นเต็มไปหมดแล้วก็ผลักของที่ไม่สะอาดออกมาเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ เนี่ยตอนนี้พวกเราทั้งหลายอยู่กับกายประหลาดประหลาดนี่แหละ เราได้กายนี้มา แล้วก็ต้องคอยเลี้ยงคอยดูต้องประคบประหงมแท้ที่จริงก็คือให้ยาน้ำก็คือยาอาหารก็คือยา แล้วก็ต้องเอาผ้าพันแผลมาพันเข้าไว้กับคนป่วยอาการหนักเนี่ย เริ่มเห็นหรือยัง เป็นอย่างนั้นจริงๆไหม นั้นถ้าเห็นความจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องอะไรอาวรณ์ให้ปิดหาผ้าพันแผลที่ดีพอประมาณที่สามารถหาได้ แล้วก็หาภาชนะใส่ยากระเบื้องใส่ยาที่ดีพอประมาณที่พอจะดำเนินได้แล้วก็หายาที่เหมาะสมที่จะสามารถกินหรือบริโภคเข้าไปแล้วยังอัตภาพให้เป็นไปได้วันหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่ง แล้วกิจที่เหลือเร่งขวนขวายทำสิ่งที่ดีเสีย ยังไงยังไงคุณก็เอาไม่อยู่คุณไม่สามารถที่จะ ทำให้กายมันหายป่วยได้จริง โรคนี้ไม่หาย กายนี้เป็นเป็นรังของโรคแต่โรคกายเนี่ยแก้ไม่ได้แต่โรคทางใจเนี่ยแก้ได้ สติปัฏฐานเนี่ยสติเนี่ยเป็นยารักษาโรคทางใจสมาธิเป็นยารักษาโรคทางใจความเพียรที่สร้างสรรค์ก็เป็นยารักษาโรคทางใจปัญญาก็เป็นยาเป็นยารักษาโรคทางใจราคะโทสะโมหะใช่ไหมหรือหรือว่าตัณหามานะทิฏฐิศีล ศีลเป็นยาระงับมานะ สมาธิเป็นยาระงับโทสะ เออขออภัย ระงับไอตัวตัณหา ส่วนปัญญาเป็นยาที่ระงับ ทิฏฐิตัณหามานะทิฏฐิอยากได้คือตัณหามานะคืออยากใหญ่ทิฏฐิคือใจแคบใช่ไหม ไอตัวศีลเนี่ยเป็นประดุจยา วิรตีเป็นต้นเหล่านี้สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะคือจิตนาศีลเป็นต้นเนี่ยกุศลศีลเนี่ยกำจัดมานะไอโรคคือมานะต้องกำจัดด้วยศีลโรคคือตัณหาคือความทะยานอยากกำจัดด้วยสมาธิสติบ้างสมาธิบ้างแล้วก็ความเพียรโรคคือตัว